โอเคก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องปามี่นะจ๊ะแล้ววันนี้ก็มาอยู่กันใน ARK Brutal Mode กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่กองของพี่เจดีเช่นเคยนะผมก็ต้องบอกได้เลยว่าช่วงนี้นะผมก็ไม่ได้ลงคลิปสักพักเหมือนเดิมแล้วนะช่วงนี้มันก็ลงลงหายหายนะผม แต่ที่ผ่านมาเอาจริงๆไมเกรนขึ้นนะผมมันเครียดแล้วแบบมันไม่ได้พักผ่อนไงเออทำงานทั้งวันแล้วแบบมันก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปจริงๆนะผมกลับมาก็ดึกแล้วเนาะมันก็เลยไม่มีเวลาพักผ่อนนะผมไมเกรนมันเลยขึ้นนะอันนี้ไม่ได้ข้อแก้ตัวนะผมแค่จะชี้แจงให้ฟังเฉยๆนะที่หายไปนะผมขอขอไปคนที่รอจริงๆนะผมโอเคครับผมก็วันนี้กลับมาแล้วเดี๋ยววันนี้ครับผมพี่มีแผนว่าจะจะไปจับเจ้าตุ๊กเข้กันนะผมว้าวก็วันนี้นะผมเดี๋ยวจะสวมบทไก่ทองเลยนะเพื่อที่จะไปจับตุ๊กเข้นะผมเพราะว่าตุ๊กเข้นั้นทำวีรกรรมไว้ฮะมาแบบว่าขึ้นเรือพี่มาแล้วก็แบบฉุดกระชากลากแขนพี่ลงน้ำนะแต่ขอโทษด้วยฮะไม่ได้กินพี่หรอกนะผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเฮ้ย แต่เอาจริงๆพี่พี่เคยจับไปหรือยังวะคุณคุณเหมือนว่าเคยจับไปแล้วปะวะเออแต่ยังไม่ได้ขี่แล้วผมช่างมันนะจับใหม่ก็ได้ครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าครับผม ดูครับผมดูวีรกรรมเจ้าตุ๊กเคนะฮะดูมันทำโทสแล้วครับผม ไอ้ทอสพี่พังหมดเลยนะฮะไอ้โคมคบไฟไงเออสี่จุดเลยนะผมมันจะมาดึงแขนพี่ลงไปกินในน้ำในขอโทษด้วยฮะไม่ได้กินหรอกครับผมเพราะพี่พี่ไม่ใช่ไก่ไง <laughs> พี่ไม่ใช่ไก่นะผมขอโทษด้วย เออเดี๋ยวเราจะทำที่กี่มันเนาะไม่รู้ว่าของจะพอหรือเปล่า คุณคุณว่าที่กี่มันเนี่ยมันต้องใช้ซีเมนต์น่ะแต่มีอันเดียวเองว่ะ มีอันเดียวต้องทำเพิ่มนะผม โอ้ยสว่างแสบตาเหลือเกินนะเฮ้ย ปิดไฟก่อนครับผมเช้าแล้วช่วยชาติประหยัดไฟครับผม <laughs> ของกูก็หาเองใช่ไหมเออ ดูที่กี่มันนะผมตาโก้ เก อันนั่นไงครับผมเลเวลสามสิบห้านะที่กี่ก็ทำได้เมื่อเลเวลสามสิบห้าเนาะสามารถ craft ในตัวเราได้เลยนะผมใครจะไปจับก็เอามาเลยเอามา นั่นไงขาดซีเมนต์ยี่สิบนะผมเออของครบแล้วเหลือแต่ซีเมนต์โอเค วันนี้ต้องไปทำซีเมนต์อีกนี่ว่า high fiber ก็เอาไปพี่นะผมสำหรับเรื่องที่ไม่เตรียมของก่อนจะจับนะผมมันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว <laughs> เคยเตรียมอะไรบ้างใช่ไหม มา เดี๋ยวไปทำสดๆร้อนๆเลยฮะเดี๋ยวเตรียมเยอะเดี๋ยวเขาก็หาว่าเสกมาอีกนะผม พี่งงกับคนที่บอกว่าพี่ใช้ God Mode จริงๆเลย ทำไมพี่ใช้ God Mode เล่นเลยเนี่ยทุกวันเนี่ย พี่ก็งงนะฮะเออ พี่ก็เล่นให้ทุกคนได้ดูเรื่อยๆไปเปื่อยๆของพี่นะผมไปเดี๋ยวไปหาของต้องใช้หิน God Mode นี่พี่แทบไม่ได้แตะเลยนะเว้ยเอาจริงๆซื้อมาตั้งแต่รีวิวนะ แต่เท่าที่พี่มีนะผมบางคนที่เข้ามาใหม่เห็นพี่มีนะพี่ไม่ได้ว่าจะซื้อมานะผมพูดพัฒนานะผมเขาเอามาให้เออ เออ บอกมาตั้งนานแล้วผมไม่เป็นไรเราก็เข้าใจตามนั้นครับผมใครจะว่าพี่เล่น God Mode พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับผม มาเข้าบ้านต้องปิดประตูด้วย <laughs> อย่าบอกแต่ลูก ซีเมนต์ ซีเมนต์หินจะพอหรือเปล่าเนี่ย ต้องใช้หินกำไปเปลือกแมลงดีนะมีหน่อย เออ โอ้ได้แค่สิบหก หินขาดนะเนี่ยถ้าทางแบบนี้หินขาดครับผมไปใหม่ <laughs> ชอบทำอะไรซ้ำซ้อนเลยไม่แบกมาดีเดียว บุ๊บบุ๊บบุ๊บนี่แน่นี่แน่นี่แน่มา ตุนเหนียวครับผมกันเหนียว ไป <laughs> ความจริงไอ้ของพวกนี้ถ้าพี่เตรียมตั้งแต่แรกก็เสร็จแล้วใช่ไหมเออ มาทำให้ดูครับผมเอาเอาตัวหน่อย ไม่ได้เตรียมเลยฮะซีเมนต์ไฮไฮเหนียวจริงๆนะเดี๋ยวนี้ไดโนเสาร์ถ้าเกิดว่าตัวเล็กไม่รู้ดิพี่รู้สึกว่าไอ้ raptor ก็ฟาร์มดีนะก็ฟาร์มไฮได้เยอะนะผม raptor เนี่ย ส่วนมากได้ไฮจะเยอะไม่เยอะมันต้องไปอยู่กับไอ้พวกไดโนเสาร์ตัวใหญ่หรือไม่ใหญ่นะครับผมตามนี้ โอเค แล้วก็เอาไอ้นี่ด้วยแล้วกัน toast เนาะ ทำ toast ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเอาไปติดเรือใช่ไหม อยู่ไหนนี่ เคขาดหินกับไม้นะครับผม ทำสักสี่อันนะฮะทำมาแบบว่าเอาคืนของเดิมนะผม เออ หิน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  นี่ไงเอานี้ก็ได้เอานี้เอานี้ก็ได้ใกล้บ้านดี <laughs> เออ ไป ได้โดนแล้ว แค่นี้ครับผม ได้ทำเรือแบบว่านี่กลับมาอีกครั้งฮะเรือเมลี่นะครับผม <laughs> เรือเมลี่ก็ช่างแบบ อนาถเหลือเกินนะของพี่นะเออ เย่ครับผมไม่หนักตัวด้วยไปต้องพิ้วหน่อยฮะไปต้องพิ้วหน่อยนะไปจับตุ๊กเก้แล้วผม เดี๋ยววันนี้ ไอ้ตุ๊กเก้ตุ๊กเก้อ่ะจริงๆพี่ มันอยู่ไอ้มันอยู่ตรงไอ้ป่าเมซอนใช่ไหม เอ้ยมีเปลือกแมลงด้วยลูก เอาเนื้อไปกิน นี่ครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งทำเนื้อเน่านะเนื้อเน่า เห็นคนถามมาเยอะนะทำไงให้เนื้อเน่าเร็วพี่ไม่รู้นะผมพี่เอาลูกไปฟาร์มแล้วพี่ก็เอาเนื้อไว้ในตัวมันน่ะเดี๋ยวมันก็เน่านะผม <laughs> เน่าเร็วด้วยนะทำไปเล่นไป ก็ตามที่เห็นนะผมในตัว raptor มีเยอะมากเลยนะโอเคได้สี่เมนละจัดมาดิครับผมรออะไร ติกีตาโก้ครับผม มาได้เว้ยเฮ้ย ได้แล้วเว้ยเฮ้ย เดี๋ยววันนี้พี่จะเอาไอดอนไปนะครับผม เออยังไม่ไปลูก กดขึ้นกดลงอยู่เนี่ย ยังไม่ไปลูกพ่อเดี๋ยวค่อยไปเดดิกีก่อน โอเคตอนนี้ผมต้องบอกเลยว่าพี่มีเจ้านี่นะผมเมกาโลดอนนะเฮ้ย มีเมกาโลดอนมาแล้วนะเฮ้ยทุกคน อ่าเดี๋ยวเราเอาไว้สำรวจใต้น้ำเนาะอนาคตครับผมและตอนนี้ได้ได้กี่เจ้าตาโก้แล้วนะผม ว้าว มาพร้อมไปจับมันแล้วครับผม เดี๋ยววันนี้เอาไอดอนไปจับแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวต้องบินข้ามแม่น้ำไปนะผม เออ หนังสติ๊ก คือถ้าแบบลูกดอกไม่พอก็ต้องใช้หนังสติ๊กแหละ ไป ความจริงพี่เจอมันตรงไอ้อะจริงๆที่มันแบบว่าเขมือบเรือพี่เนี่ยพี่เจอมันตรงริมชายหาดนะเว้ย ไม่ได้เจอแบบไอ้ตรงที่พี่จะไปนะผมนู่นพี่เจออยู่ริมชายหาดนะ มันยังห้าวหาญเหลือเกินนะผมปีนขึ้นมาสองตัวเลยนะเฮ้ยถ้าไม่เล่น โอเคมา ไปดอนลูกพ่อ แต่วันนี้ผมพี่ไม่ได้จะไปริมชายหาดนะพี่จะไปจับมันตรงป่าอเมซอนนะผม <laughs> ถ้าไม่เล่นไปป่าอเมซอนนี่แหละไว้ที่แบบว่าจระเข้เยอะมากนะ เนี่ยพี่เจอมาเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะ ความจริงตรงชายหาดมันก็มีนะไอ้ตุ๊กกี้อ่ะมันอยู่ตามชายหาดริมคลองอะไรมันมันก็อยู่นะผมไม่จำเป็นต้องไปแบบป่าอเมซอนก็ได้นะผู้เล่นใหม่นะผมไปป่าอเมซอนมันอันตรายนะช่วงแรกนะครับผม เออ ไปเพราะฉะนั้นครับผมเราบินไปต่อ <laughs> นี่ไงเอ้ยไม่ได้อยู่ไกลเว้ยเฮ้ย เอ้ยไม่ได้อยู่ไกลเว้ยเฮ้ยเจอแล้ว รู้งี้พี่วิ่งมาก็ได้ไม่ต้องเอาไอดอนมาให้แบบเสียเวลาหรอกนะผม ไม่ใช่เลยแล้วจะเอาไอดอนจอดไว้เดี๋ยวมีตัวอะไรทำร้ายเนี่ยโอ้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยลูกพ่อ ไปเดี๋ยวพ่อ assist ไว้ จัดการมาเลยลูกถ้าใครมาทำอะไรอ่ะ มาผมตอนนี้เป็นเวลาแห่งไก่ทองแล้วนะฮะ <laughs> ไก่ทองยุคนี้ฮะเมื่อก่อนใช้หอกอะเดี๋ยวนี้ใช้ธนูแล้วผมแล้วจะใช้หนังติ๊กด้วยเออบอกเลยจะใช้หนังติ๊กด้วยนะฮะ ไม่ธรรมดาเดี๋ยวโดนบอกเลยว่าถ้าลูกธนูหมดเมื่อไหร่โดนหนังติ๊กแน่ไอ้ชาละวัน อืม เฮ้ยเอ้ยอะไรล้ม <laughs> โอ้โห ล้มเฉยเก็บลูกกระสุนแป๊บครับผมมาลูกกระสุนพร้อมครับผม ตอนนี้ฮะตอนนี้ฮะบอกเลยว่ามาเถอะ มาหนังสติ๊กก็พร้อมธนูก็พร้อมครับผมกลัวที่ไหนอะ อยู่ไหนวะ ปกติมันเยอะนะทำไมวันนี้ไม่มี <laughs> เวลาจะอัดคลิปจะหามันไม่ค่อยมีนะเอาจริงๆเวลาไม่ตั้งใจนี่มันอย่างเยอะ เฮ้ย เกเอาวะ กลัวที่ไหนเดี๋ยวพี่จะไปบุกนี่ครับผมพี่จะลงน้ำคลองเลยนะคลองแสนแสบนะผมบอกเลย ยังไงก็ลงครับผมวันนี้ไม่ลงก็หาไม่เจอใช่ไหม แต่เอาจริงๆเสียเปรียบนะเจอไอ้ไปล่าตุ๊กเก้ในน้ำเสียเปรียบอย่างแรงเลยนะผม แล้วก็เสี่ยงไอ้โหยเสี่ยงไอ้ปิงด้วยอ่ะถ้าปิงเกาะนะเรียบร้อยครับผมใครไปพิมพ์หาวิธีแบบเอาปิงออกได้นะผมคลิปเก่าโอ้โหไอ้งูไอ้งู ไอ้งูยังไงยังไงอืมอืมอืมเรียบร้อยไหมเอ้ย เอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ยนี่โอ้โหเลเวลร้อยยี่สิบ เฮ้ยเนี่ยเสียเปรียบนะเนี่ยเอาจริงๆ โอ้โหโอ้โหดูมัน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 มานี่มามาใกล้ๆมาใกล้ๆมานี่มานี่จะไปไหนจะไปไหนไอ้ไอ้ตุ๊กกี้ไอ้ตุ๊กกี้ไอ้ชาละวันไอ้ชาละวันไอ้ชาละวันมานี่มานี่มานี่เรียบร้อยไปดิโอ้โหปิเรนด้าก็มาว่ะ เอาจริงๆนะเว้ยจับตุ๊กเข้ในน้ำนี่เสียเปรียบเลยนะยากแบบคูณสามคูณสี่เลยนะเพราะว่ามันวิ่งเร็วไงมันวิ่งเร็วทุย <laughs> มันว่ายน้ำเร็วนะผมแต่อยู่บนบกมันเดินช้านะฮะตุ๊กเข้นะผมเพราะฉะนั้นถ้าแนะนำให้จับจริงๆนะให้เราแบบล่อมันขึ้นบกแล้วก็ยิงนะผมมันจะเดินช้ามากเลยนะช้าจนที่แบบว่าเราวิ่งหนีแล้วหันหลังกลับมายิงได้เลยเออแต่แบบในน้ำเนี่ยไม่ควรนะผม แล้วมันโอ้โหเลเวลน้อยด้วยหมดบูตตอนพี่แบบเน้นจับเลเวลสามร้อยบวกนะแต่ถ้าเอาจริงๆมันไม่เจอ ขอขอต่อไปนะผมถ้ามันไม่เจอจริงๆอ่ะเลเวลหกสิบห้าสิบพี่ก็ขอจับนะผม ถ้ามันไม่เจอจริงๆไงประเด็นอ่ะ <laughs> เออ แล้วมาว่าอย่างนี้เสียวปิงมากเลยนะผมถ้าเจอปิงเกาะนี่เลือดลดรัวๆเลยนะฮะแล้วก็มีวิปิงวิธีเอาปิงออกนะผมเออพี่เคยทำไว้แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นไปหาดูคลิปเก่ากันได้ครับผมพิมพ์ไปเลยก็ได้นะเวลาหาคลิปอะไรไม่เจอเนี่ยมันเยอะนะครับผม <laughs> โอเค เหมือนมาว่ายน้ำเล่นบ้าจริงๆเหมือนพี่มาว่ายน้ำเล่นน่ะ ถ้าไม่เจอเลยเว้ยเนี่ยเวลาที่จะมาหาตัวอะไรสักตัวหนึ่งหาไม่เจอเลยนะผม โอ้โหเครียดบอกเลยว่าเครียด เฮ้ย มันหายไปไหนวะ เอาจริงๆมันควรจะมีนะเว้ยมันควรจะมีนะโตเก้อะมันเต็มสระเลยนะผมเอาแม้คาโปจูคัสยังไม่เห็นเลย คาโปจูคัสนี่โอ้โหกระโดดรถเต้นในคลองเอ้ยโอ้โหงู ไอ้งูโอ้โหโอ้โหมา <laughs> โอ้โห อุดักเป็นขบวนเลยนะผมหน้าหลังนะฮะหน้าหลังนะฮะตอนนี้ยังไงเจ้างูน้อยเจ้างูน้อย อย่าห้าวกับพี่อย่าห้าวกับพี่ อืมอย่าห้าวกับพี่ อย่าห้าวกับพี่อย่าเข้ามา ขอร้องอย่าเข้ามาขอร้องขอร้องอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้ดิโล แค่ลำพังกูโอ้โหงูกูก็ยุ่งยากแล้วดิโลอะไรของคุณครับเนี่ยอะไรของคุณครับเนี่ยดิโล โอ้โห โอ้โหเป็นไงเป็นไงตาผ้าตาผ้ายังยิงได้เมื่อกี้นี่แน่นี่แน่ดิโลกวนดีนัก โอ้ยอะ <laughs> โอ้ยอะเออเออโอ้โห งูอืมอืม โอ้โหเนี่ยงูมันมีเนื้อน่องด้วยนะผมก็ดีนะจับตุ๊กเข้นะเดี๋ยวพี่จะหางูแบบ งูแต่เนื้อน่องมันอยู่ได้แป๊บเดียวอะเอาจริงๆโอ้โห โอ้โหนี่มันดงงูหรือเปล่าวันนี้โอ้กิฟงูหรือเปล่าเนี่ยเออถ้าบอกเลยนะผมในมือถือมันจับงูไม่ได้นะเห็นหลายคนอยากจะให้พี่จับให้ดูนะผมงูมันจับไม่ได้นะผมในมือถือเนาะ โอเค แม้นานแค่ไหนเขาก็ยังไม่ปรับให้จับได้นะผม อาจเขาอาจจะมองว่าจะเลี้ยงมันไปทำไมอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เออ แม่หาไม่เจอว่ะเฮ้ย เฮ้ย มันน่ะโอ้โหปิรันย่าโอ้โหอย่างเกลียดอะจริงๆลงน้ำนี่ก็เกลียดปิรันย่าเลยมันนี่มันนี่โอ้โหดูมัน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  ตายไปแล้วเด้อเอง เฮ้ย นั่นไงใช่ไหมดุกดุยอยู่นะดุกดุยอยู่นะใช่ไหมใช่ไหมดูดิเลเวลอะไรโอ้โหเลเวลหกสิบ เอามาทำพริกแกงหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่เอามาทำมะเขืออะไรนะเอามาทำพริกแกงหรือเปล่านะผมอันนี้ โอ้โหไอ้บ้าเฮ้ยหกสิบ คนจะจับไหมนี่ตีให้ดูก่อนนี่เห็นไหมกระทะใช้กับพวกไดโนเสาร์ตัวใหญ่ไม่ได้นะผมใช้ได้แต่ตัวเล็กๆนะ เออพวกเสือพวกหมาป่าเนี่ยหวดไปเถอะกระทะ กระทะโคเลคิงนะครับผม <laughs> เออเลเวลหกสิบ ไม่เอาว่ะมันไม่เอาอยู่แล้วนะแต่แบบ เฮ้ยอะ ยิงมันไปก่อนเนาะเผื่อพี่หาไม่เจอจริงๆอ่ะแล้วแบบ เออเอาตัวนี้ก็ได้ว่าลงคลิปไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยไป resave จับใหม่นะผมจับหาเลเวลเยอะเพราะว่าโอ้โห โอ้โหจารวัน ไก่ทองไก่ทองขอโทษไก่ทองขอโทษจารวันไก่ทองขอโทษติดลมติดลมไปดิโอ้โหมันเป็นกับดักไอ้หนูโอ้โหแป๊บเดียวหลับเอ้ย เนี่ยแหละเลเวลน้อยแป๊บเดียวจับง่ายครับผม ไม่ได้ไม่ได้ต้องหาตัวโอ้โห พอเจอก็เจอคาโปจูคัสก็มาเฮ้ย ถ้ามันเจอตัวเดียวจริงๆเนี่ยเอาจริงๆว่ามันหายากมากเลยนะ คาโปจูคัส เห็นแวบๆไปไหนละหรือตาฝาดวะ เห็นมันเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่นะ ว่าตาฝาดแน่เลยเฮ้ย คาโปจูคัสนี่ยังไม่ใช่คลิปจับดิยังไม่ได้ทำที่ขี่มันมานะผม เดี๋ยวก็จับ เฮ้ยมันไม่เจอจริงๆนะเว้ยทุกคน <laughs> เลเวลน้อยจัดอ่ะหกสิบพี่ไม่เอานะผม แต่โอ้โหปาปิรันย่ามาเป็นฝูงเลยโอ้โหไม่สนใจโลกอ่ะไม่สนใจก็หรอก เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบกได้มึงโดนปริญญา ปริญญาปริญญาปริญญาป๊อกป๊อกปริญญาป๊อกป๊อก ยังไงเฮ้ยยังไงห้าวห้าวห้าวเสียเหลือเกินห้าวเสียห้าวเสียเหลือเกินหือหือ สับไม่เละโถ เฮ้ยดิโลดิโลเฮ้ยว่าจะนี่นี่คือว่าจะพาหือ อย่าห้าว ไอ้งูนี่เฮ้ยมันยังไงของมันวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้พี่เจอแวบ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 แล้วก็หายไปโหก็จะหาเจอก็นานอยู่นะเอาจริงๆมันก็นานอยู่นะ ช่วงนี้หานี่คงต้องตัดคลิปกับผมยาวเกิน เอ้ย ไอ้คาโปโจคัสก็มาเว้ยเฮ้ยมันเริ่มมาแล้วเว้ย เฮ้ยเองจะกล้าหาญดันใจโอ้โหจะกระโดดใส่พี่ ขอโทษขอโทษจะกระโดดใส่พี่มึงจะ กล้าหาญเกินไปแล้วนี่มันไก่ทองยุคใหม่นะเว้ยเฮ้ยไม่เคยเห็นเอ้ยนี่เป็นไงฮะไก่ทองยุคหนังสติ๊กก็เคยเห็นว่าโอ้โหตัวนี้ตัวนี้ก็ห้าวหาญไม่เคยเห็นไก่ทองยุคหนังสติ๊กไอ้พวกนี้อืมเป็นไงไอ้พวกแมลงปอแมลงปอยังไงของมันวะเฮ้ย ไปต่อครับผมเดี๋ยวบอกเลยฮะเจอไก่ทองยุคหนังสติ๊กเดี๋ยวหนาว <laughs> <laughs> ยุคใหม่แล้วผมใครเคยเห็นหอกนี่ลบความจำไปครับผม โอเค มาหายหิวแล้วต้องจัดแล้วครับผมครับโปรโจคัสนี่บอกเลยว่าอย่ามานะผมตอนพี่เล่นใหม่ๆที่แบบเกมเปิดเลยเนี่ยพี่เคยโดนมันฆ่าตายนะผมทำไปเล่นไปหืม ทำไปเล่นไปโดนมันฆ่าตายนะผมเพราะมันกระโดดกัดเราแล้วมันกัดตายกัดค้างมันกัดค้างนะผมไอตัวนี้ ไอตัวนี้โอ้ยโอ้โห นี่ไงนี่ไงบอกแล้วมันกัดค้างบอกแล้วมันกัดค้างโอ้โห อย่ามาห้าวครับโป หลับต่องครับผม ตอนนี้บอกเลยว่าเบาๆนะทั้งเกาะบอกเลยเบาๆนะถ้าไม่นับกีก้ากะไททันนะผม ไอ้สองตัวนั้นไม่เบานะมันหนักนะผมเฮ้ยแล้วพี่เห็นมันจริงๆนะเว้ยมันหายไปแล้วเนี่ย อ้าวเฮ้ยโอ้โห โอ้ยคลิปนี้ยาวแล้วนะเว้ยความจริงมันยาวมากเลยนะเว้ยแต่มันต้องตัดออกอะ ยังไงมันต้องตัดนะว่ามันโอ้โห มึงหายไปไหนเนี่ย <laughs> ปกติคือไม่หานี่คือเต็มบ้านเลยทีเดียวนะมันมาบุกบ้านเลยนะล่าสุดนะผม โอ้โห โอ้โห ตรงไหนวะ เฮ้ยเอาจริงดิ เออช่างมันนะผมไม่เป็นไรพี่ก็บ่นไปเรื่อยๆแหละตัดตอนไหนก็ตัดตอนนั้นนะผมค่อยตัดเอา เฮ้ยจูวับจูวับ จูวับจูวับนี่พี่จำได้ว่าพี่เจอตรงนี้แล้วก็จะเจอ อืมจะเจอคาโป คาโปอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยววิเคราะห์ก่อนครับผมเจอแถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละ ถ้าจำไม่ผิด อืมหืมหายไปไหนวะเฮ้ย มาเถอะมาเถอะไอ้โตเก้จะได้คุณจะได้จบคลิปเฮ้ย <laughs> แกจับเองตัวเดียวเนี่ยขาตั้งนาน ไอ้บ้าเอ้ยโอ้โห ไหนเอ้ยนั่นไงโอ้โหเจอแล้วครับผมโตเก้อยู่บนโขดหินนะโตเก้อยู่บนโขดหินมานี่ บอกเลยมามา มายอมเลยเนี่ยอยู่ในน้ำด้วยเนี่ยคุณจะสู้ในน้ำด้วยมานี่ชาละวันชาละวันเวอร์ชันหยิบธนูหยิบธนูหยิบหยิบธนูหยิบหยิบธนูมาดิมาดิมานี่มานี่มานี่อย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีอือหือติดลมครับผมมันเป็นกับดักของพี่เอหนูมันเป็นกับดักของพี่เอหนู ที่พี่หลอกล่อเองมาตรงนี้โอ้ โหพุ่งดูมันพุ่งเอาครับผมเนี่ยเนี่ยเป็นไงเราตู้บนบกครับผมฉลาดนะบอกแล้ว อย่าลงไปข้างล่างอย่าลงไปข้างล่างมันได้เปรียบนะผม มันน้ำอยู่น้ำมันได้เปรียบเป็นไงอ่ะอยู่บนบกกัดไปถึงด้วยไอ้หนู ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูบอกเลยอย่างนี้โดนพี่รัวๆอย่าหนีเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีโอ้ยโอ้หนีไม่มันจะหลับแล้วมันจะหลับแล้วตามครับผมจังหวะนี้ เฮ้ยอะอยู่ในน้ำมันได้เปรียบเอ้ยโอ้โหมันจะหลับแน่เลยเนี่ยมันติดลมอีกแล้วเรียบร้อยครับผม หลับเฉยว่ะเฮ้ยทุกคน หลับเฉยว่ะเฮ้ยทุกคน โอเค โอเคเอ้ยปิรันย่าอะไรของมันวะ มันจะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย แล้วนี่หมูมาเล่นอะไรในน้ำ <laughs> เอ้ยโอ้โหโอ้โหเลเวลสี่ร้อยห้าสิบไอโอ้โหปลาล่าปลายิรันย่าไอปลาบ้าโอ้โห โอ้โหโคตรไม่ชอบเลยนะเว้ยจริงๆก็พี่ไม่ชอบเลยนะพี่ปิรันย่าเนี่ย อืมหงุดหงิดว่ะ เคอะขอซื้อแบบไอ้นี่สี่สิบเลยแล้วกันนะผมคูณสิบห้าเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ให้คลิปมันเร็วๆเลยนะผมคลิปนี้อัดนานจริงๆนะเครื่องร้อนแบตก็จะหมดแล้วด้วยนะผมเพราะมันนานเพราะมาหามันนั่นแหละ <laughs> มันไม่ได้นอนนานเพราะจับหรืออะไรเลยนะผมนานเพราะหามันนะ เอ้ยแล้วไม่ชอบตัดด้วยเอ้ยแต่ต้องตัดตรงที่รอไงใครจะรอไหมล่ะใครจะดูรอแบบรอรอไหมล่ะเออ เออเออปิรันย่า เอ้ย เอาจริงๆ เอาจริงๆดิเฮ้ยโอ้โหเนื้อน่องอันนึงไปไปก่อน โอ้โห มันยังไม่หิวนะผมโอ้เนื้อน่องอันนั้นคงหมดแล้วนะฮะคงเน่าแน่เลยอ่ะ เอ้ยไอ้บ้าเอ้ย โอ้ เราอยู่ตรงนี้ครับผมคือความจริงอะแต่เวลาระหว่างรอเนี่ยคือพี่ก็จะปล่อยนะเวลาทำงานพี่ก็ปล่อยให้มันเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม เวลารอนะเออ เพราะว่าแบบบางทีพักเที่ยงแป๊บเดียวไงนะใช่ไหม <laughs> ต้องปล่อยเวลารอไปก่อนครับผมแล้วกลับมาอีกทีมันก็ตื่นนะ แต่ตอนนี้คือแบบพี่ให้ยาคูณสิบห้าแล้วแป๊บเดียวมันน่าจะจับเสร็จนะอันนี้ก็คงไม่ได้รอนานครับผม ไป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  เดี๋ยวไปหาเนื้องูให้มันก่อนนะผมให้หางูให้มันก่อนมันจะได้แบบงูมันมีน่องไงประเด็นงูมันมีน่องแล้วผมมันจะได้ขึ้นเร็วใช่ไหมแต่พี่ไม่อยากเอาจริงๆพี่ไม่อยากไปไกลกว่านี้แล้วนะ ใจอยากจะออกนะผมแต่ขามันไม่กล้าไปนะเออ ใจใจใจอยากจะไปนะแต่ขาขามันไม่กล้าไปนะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าพี่คือโซโลในตำนานครับผม <laughs> ลูกศิษย์โซโลเลยนะฮะเออเนี่ยไปเกินนี้ไม่ได้เห็นงูเห็นงูตัวเดียวมาตรงนี้ก็ได้วะตรงนี้ตรงนี้สักสักหน่อยสักหน่อยเถอะงูสักหน่อยเถอะโอเคจำทางกลับได้ไหม ได้ป่าวะได้ดิ ไม่มีงูแล้วนะผมไป มาทางไหนกลับทางนั้นครับผม ใจ <laughs> ไม่ไม่ เอ้ยไม่มีงูละ ไม่ใช่ทางนี้ เออนี่นี่เป็นไงอันนั้นพี่หยอกเฉยๆเออนี่ไงทางนี้ทางกลับ <laughs> มาทางไหนกลับทางนั้นเออเอาจริงๆเนี่ยรู้นะผมเพราะว่ามันมีรูปเนื้อขึ้นไงถ้าไม่มีรูปเนื้อละเซต เอ้ยสี่สิบห้าแล้ววะเอ้ย เอ้ยโอ้มันกินน่องใหญ่ทันด้วยสี่สิบห้านะ อีกสองน่องคือติดเลยนะติดเลยนะผมอย่างเงี้ยเอารอดิครับผม อย่างนี้รออะไรอ่ะว่ายน้ำเล่นครับผม ไม่ไปไกลจากตรงนี้บอกเลยอันนี้จะรอจะรออยู่เงี้ยแหละ ไปไกลไม่ได้ครับผมไปไกลเดี๋ยวไอ้นี่ขึ้นมา หาตัวไม่เจอครับผม <laughs> หาบ้านไม่เจอ มา รอ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว อีกนิดอีเรียบร้อยแล้วนะผม โอเคได้มาแล้วนะผมตาโก้นะผมวู้ฮู้ โอเคของเรานั่นเองฮะตอนนี้ พี่ได้มาแล้วเว้ยไก่ดองได้มาแล้วเฮ้ย โอ้ มันรีวิวตรงนี้สิลูก อ้าวมาไม่ได้ครับผมติดนะ ใจคอก็คือจะให้พ่อแบบเอาที่กี่ไปให้ใช่ไหม เอ้ยตาโก้ไม้ก็ปั่นไม่ขาดอีกโอ้โห ไม้แข็งนะเป็นไม้แข็งนะผมเอาเอาเดี๋ยวพ่อจะได้เอาที่กี่ให้หนูแล้วก็ขี่เองเลยก็ได้มั้ง อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นึกว่าค้างแล้วนะผมไอ้บ้าเอ้ยเครื่องร้อนจี่นะผมอัดนานจัดนะคลิปนี้โอ้โห โอเคได้แล้วนะผมที่ขี่ตาโก้นี้เป็นไงอะตาโก้ขี่แล้วนะผมได้ละขี่ตาโก้ได้ละตานี้ เรียบร้อยเอากลับบ้านนะครับผมโอ้โหดูหน้าตาเขาจังดุดันนะฮะแล้วบอกเลยว่าตัวเขาใหญ่มากนะผมตาโก้นะเออไปพร้อมขี่แล้วนะผมดูหน้าเขาดิเอาจริงๆมันก็จึงน่ารักอยู่นะ ได้มาด้วยเลเวลไม่สูงเท่าไหร่ครับผมแต่ว่า ได้อยู่ได้อยู่เออไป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 กลับถูกปะวะกลับถูกไหมลูกไม่ใช่ทางนี้ <laughs> นั่นไงบอกแล้วไงบอกแล้วไงให้ดูแผนที่เออ เออลูกศิษย์โซโลเขาเลยจริงๆนะไอคนนี้ โอ้โห เฮ้อ ถูกอยู่นี่มาทางนี้แล้วเราก็อ้อมทางนี้ใช่ไหมเออเนี่ยบอกก่อนเลยนะเจ้าตาโก้เห็นไหมว่ายน้ำมันจะเร็วมากเลยนะผมนึกว่าจรวดเถอะ แต่คือแบบเดินบนบกนี่ยังช้า เออ <laughs> เออจริงๆเนี่ยนึกว่าตัวนี้ผมเวลาเดินบนบกเนี่ย เออนึกว่าปลาเตอร์นะแต่แบบโอ้โหดูว่ายน้ำ สุดยอดสุดยอดลูก ไง ไง กลับถูกด้วยเป็นไงอ่าโอเคครับผมเฮ้ยคาโน่คาโน่น้อยคาโน่ไอคาโน่คาโน่อย่าทำคนอื่นเขาคาโน่คาโน่อย่าทำคนอื่นเขาขอร้องขอร้องคาโน่อย่าทำคนอื่นเขาอย่าอย่าทำคนอื่นเขา <laughs> เมื่อในคาโน่โดนลุมนะโดนแม็กกี้ลุมนะอันนี้ เออ แต่จริงๆนะเอ้ยเอ้ยยังยังไม่จบโอ้โหแม็กกี้ตายไปแล้ว ไอ้คาโน่อืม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 อยากโดนอยากโดนกระแทกเหรอเฮ้ยเป็นไงเป็นไงโดนโดนดิบิดดิเป็นไงอะบิดจิมกีมครับผม เออเออเป็นไงอะกระแทกแล้วผมเวลาพุ่งกัดนะกดเลื่อนขึ้นบนนะทางซ้ายมือนะผมแล้วก็เวลาหมุนกดเลื่อนลงล่างนะ แค่นั้นเองครับผมท่าของมันนะผมเนี่ยนึกว่าจะหลวดเหอะเวลาอยู่ในน้ำอ่ะแต่เวลาอยู่บนบกโอ้โห ยังอืดครับผม แต่เจด้าพุ่งช่วยได้นะเนี่ยเนี่ยพุ่งช่วยได้นะเออเนี่ยเนี่ยเออก็ได้อยู่ครับผม ก็ได้อยู่ นี่เป็นไงอ่ะเจอบิดดิเจอบิดดิ ถูกป่ะถูกทางถูกทางเอาเฮ้ยไอ้ดอนไอ้ดอนมันเป็นไรไอ้โอ้โหแรปเตอร์แรปเตอร์โอ้โหแรปแรปเตอร์ทำไรดอนทำไรดอนโอ้โห ไปดอนลูกพ่อกลับบ้านกัน ไปได้มาแล้วได้น้องมาแล้วได้น้องตุ๊กเก้มาแล้วไป นี่ครับผมเราจะต้องขึ้นเขาปีนเขานู้นไปนะผมแล้วเราก็จะเจอบ้านของเรานั่นเองฮะเป็นการกลับบ้านที่แสนจะลำบากนะผม <laughs> เป็นการกลับบ้านที่แสนจะลำบากครับปกติคนอื่นถ้าคนอื่นเขาเล่นนี่คือเขาไม่ค่อยดูแผนที่เลยนะเขาแบบแทบจะรู้จุดเลยนะหลับตาคือรู้เลยอะไรแบบเนี้ยแต่มาดูช่องพี่นะบางคนก็สงสัยเฮ้ยทำไมไอพี่คนนี้มันเปิดแผนที่บ่อยจังใช่ไหม <laughs> ทำไมไอคนนี้มันเปิดแผนที่บ่อยจังวะเออ เอาจริงเอาเอาเข่านะผมคือมันมันต้องดูจริงๆฮะถ้าพี่ไม่ดูคือหลงนะผมอันนี้ไม่ได้แบบการแสดงนะอันนี้เรื่องจริงครับผม <laughs> นี่แน่พุ่งโอ้ยเจ็บเอ้ยไม่ค่อยไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่เว้ยเฮ้ยเลือดไม่ค่อยลดว่ะเอาพุ่งใหม่ อย่างนี้ได้เสียครับผมมาตรงขอบนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราจะพุ่งใหม่ครับผมตรงนี้เลยตรงนี้เลยไปดีนี่เป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะพุ่งไปดิพุ่งไปครับผมโอ้ยแจ๋วอยู่เอ้ยแจ๋วอยู่ท่านี้ เฮ้ยสนุกครับผมสนุกเลยสนุกเขาเลยสนุกเขาเลยนะพุ่งเนี่ย โอเคมาพุ่งลงน้ำนี่นี่ พุ่งลงน้ำครับผมเราจะได้กลับบ้านเราแล้วนี่แน่เนี่ยปกติพี่เจอข้างหน้านะ ไอ้ดอนที่มันทำลายเรือพี่อ่ะพี่เจอแถวนี้แหละ แล้วแต่มันจะเกิดนะผมมันเกิดตามแม่น้ำลำคลองทุกที่เลยนะแถวนี้นะ นี่อ่ะนี่อ่ะว่ายน้ำก็ดีนะผมเฮ้ยโอ้โหแมงกะพรุนสักนัดปะล่ะสักรอบปะล่ะสักรอบปะล่ะหือโอ้โหบิด บิดโปลิโอจิมกีมโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนลุมอืมทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆนะแมงกะพรุนนะผม โอ้โหบอกเลยเฮ้ยเฮ้ยลูกใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันตายแล้วล่ะ แมงกะพรุนนี่ใครเข้าไปก็ต้องช็อตนะครับผม ต่อให้เป็นโมตอตอตัวใหญ่ๆก็ยังช็อตนะฮะ <laughs> เจไป โอ้โหนี่เท่ากับว่าพี่มีแบบว่า ไดโนเสาร์ใต้น้ำสองตัวแล้วนะเฮ้ยเนี่ย แต่ไอจะนับเป็นใต้น้ำได้ไหมมันต้องนับเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำเนาะ เพราะว่ามันอยู่ครึ่งบกครึ่งน้ำครับผมโอเค ถึงบ้านแล้วละเฮ้ยถึงบ้านแล้วครับผมโอเคจบคลิปได้ครับผม โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ถูกใจทุกคนบ้างหรือเปล่าเอ่ยถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกด Like Share Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ได้ดูก่อนใครเพื่อนเลยนั่นเองสำหรับวันนี้ผมเป็นการจับเจ้าตุ๊กเคซาโก้นั่นเองนะผมว้า วนี่เลยนะฮะโอ้โหหน้าตาเขาน่าเกรงขามและกำยำเชียวนะครับผมคือยุคแรกที่พี่เล่นน่ะมันยังไม่มีท่าแบบว่ากระโดดหรือว่าหมุนตัวอะไรอย่างนั้นนะผมแต่ว่าพอเล่นมาหลังๆมันเป็นทาโก้ซาโก้ ที แอล ซี นะผมรูปทรงก็เท่ขึ้นนะใครไปดูคลิปพี่แรกๆซาโก้จะไม่ใช่แบบนี้นะผมและยังไม่มี skill ด้วยนะโอเคครับผมก็ใครอยากใช้ก็จับมากันได้นะผมถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านเนาะเอาไว้ใช้แบบว่ายน้ำเล่นครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผมวู้ฮู้ไปแล้วครับผม